นี้ครับ จะมาเล่นบาคาร่าครับ เปิดเดียวเลิกครับผม เปิดเดียวเลิกครับ มาดูครับผม ผมขอเลือกห้องนี้ครับ บาคาร่าสี่ เปิดเดียวเลิกครับ โอ้ยเน็ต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 ทันหรือเปล่าเนี่ย
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
เอ้ย ชิบหายไม่ทัน
สิ้นสุดการเดิมพัน โปรดรอการเปิดไพ่
นี่แหละครับ เน็ตไม่ดีครับ อืม
ผู้เล่นเจ็ดแต้ม เจ้ามือเจ็ดแต้ม
เปิดเดียวเลิกครับวันนี้
เสมอชนะ
จัดไปที่แดงครับ
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว สิ้นสุดการเดิมพัน โปรดรอการเปิดไพ่
เปิดมาสวยๆหน่อยอีหมวย โอเค ป๊อกเก้าครับ
ผู้เล่นหนึ่งแต้ม
โอเค ตาม ตามสัญญาครับ เปิดเดียวเลิกครับผมสองหมื่นบาท
เจ้ามือเก้าแต้ม
ชิวๆ
เจ้ามือชนะ
พอแล้วครับวันนี้
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพัน